สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทมาทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระในอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD นะครับ แม้ว่าเราจะพบกันน้อยลงในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ แต่ก็ ยังมีประเด็นที่ เป็นเรื่องใหม่น่าสนใจสำหรับบริการที่โรงพยาบาลสุขุมวิทมาจัดให้กับผู้ที่ อยู่ในข่ายเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงติดเชื้อ COVID19 ครับ ก็เป็นที่ทราบแล้วนะครับ หลังจากที่โรงพยาบาลรามคำแหงได้ริเริ่มในเรื่องของการตรวจเชื้อ COVID19 เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาก็เป็นผลให้มีผู้ที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงการติดเชื้อเนี่ย พุ่งความ เป้าไว้ที่การตรวจด้วยวิธี ตรวจนอกโรงพยาบาลของรัฐ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปปะปนไปแพร่เชื้อไปรับเชื้อนะครับ เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทก็จัดบริการตรวจเชื้อ COVID19 นี่เพื่อเป็นบริการเสริมขึ้นมาในช่วงนี้เพื่อสนองรองรับนะครับในความต้องการหรือใครที่กังวลสงสัยอย่าได้รอช้าครับไปตรวจได้ตอนนี้ โรงพยาบาลสุขุมวิทได้เปิดบริการตรงส่วนนี้แล้ว ในขณะเดียวกันก็ไม่ปะปนนะครับจัดแยกโซนให้กับผู้ที่มาใช้บริการทั่วไปด้วย เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามีคุณหมอที่ดูแลในเรื่องนี้มาให้ ข้อมูลกับท่านผู้ชมครับ
โรค COVID19 ก็เป็นโรคติดเชื้อ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ ซึ่งคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีอาการทางเดินหายใจเป็นตั้งแต่อาการเล็กน้อยไปถึงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากการระบาดเป็นไปค่อนข้างรวดเร็วทำให้คนที่กลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อรุนแรงเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ทำให้ทรัพยากรทางการแพทย์เนี่ยมันรองรับไม่พอ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในปัจจุบัน ตอนนี้เกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขก็คือให้ผู้ป่วยที่มีประวัติไข้ มีอาการทางเดินหายใจคือเจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก หอบเหนื่อย และมีประวัติไปที่ที่มีการระบาดต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยตามสถานที่ที่ประกาศไว้ มาเข้ารับการตรวจเพื่อคัดกรองว่าตนเองเนี่ยติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้หรือเปล่า คือจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลและเอกชนทุกๆหน่วยนะคะ เป็นเรื่องที่เรากังวลมาตั้งแต่ต้น ทางโรงพยาบาลเนี่ยทีมเนี่ยได้เตรียมการมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเราต้องการให้คนไข้ทุกคนที่เข้ามารับบริการของเราเนี่ยได้รับความปลอดภัย และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนไม่ว่าเป็นแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรอื่นๆเนี่ย เวลามาทำงานที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยต้องรู้สึกว่าปลอดภัยในช่วงแรกๆที่มันยังระบาดไม่มากเราก็เริ่มใช้เกณฑ์ของกระทรวงมาช่วยในการคัดกรองตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่กระทบการทำงานของโรงพยาบาลมากเพราะว่า จุดคัดกรองกับจุดที่ตรวจผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องใช้แอเรียเยอะแล้วก็ อยู่บริเวณที่แยกจากผู้ป่วยอื่นชัดเจนแต่พอสถานการณ์เนี่ยมันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆการระบาดเนี่ยแพร่กระจายในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆโรงพยาบาลก็ถึงจุดที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อเองเนี่ย เราก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนสถานที่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทั้งในเรื่องของการระบายอากาศย้ายแผนกการบริการเพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยได้รับการบริการในที่ที่แยกออกไปจากผู้ป่วยอื่นชัดเจนค่ะ ตอนนี้เราเปิด คลินิกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะปัจจุบันนี้ผู้ป่วยทุกคนที่มีอาการสงสัยว่าจะมีการติดเชื้อทางเดินหายใจ เราจะให้มีการคัดกรองตั้งแต่การเดินเข้ามาหรือว่าถ้าขับรถเข้ามาเนี่ยจะมีด่านดักไว้เพื่อถามว่ามีโอกาสไหมผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเราจะให้เดินออกข้างนอกอาคารไปที่คลินิกหรือถ้าคุณขับรถมาก็จะไปให้จอดรถนอกอาคารเพื่อให้ไม่ปะปนกับผู้ป่วยกลุ่มอื่นเมื่อมาถึงคลินิกแล้วถ้าเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงสูงหรือมีอาการมากเราจะให้ทำการตรวจนอกอาคารค่ะมันก็จะมีผู้ป่วยบางคนเนี่ยที่หลุดไปอย่างเช่นว่ามีอาการทางเดินหายใจแต่ว่าไม่ได้เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะพามาตรวจใน บริเวณที่เสี่ยงน้อยซึ่งอยู่ภายในอาคารแต่ว่าการดีไซน์หรือการทำงานในคลินิกเองเนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงเราจะเปลี่ยนวิธีการทำงานคือคนไข้เนี่ยจะได้รับให้นั่งที่นั่งของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนตัวไปหลายๆที่เพื่อให้เกิดการปนเปื้อนหมอกับพยาบาลจะมาหาคนไข้ที่ที่นั่งแล้วก็ ตรวจรักษาให้เสร็จจนกระทั่งคนไข้เนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดตรงจุดนั้นเพื่อลดการติดเชื้อระหว่างผู้ป่วยค่ะ เรามีหอผู้ป่วยที่แยกสำหรับผู้ป่วย COVID19 ซึ่งพอเราเริ่มรู้แล้วว่ายังไงเนี่ยโรงพยาบาลเราต้องช่วยดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราได้ให้ทางวิศวกรและช่างเนี่ยมาปรับปรุงโครงสร้างแล้วก็ระบบระบายอากาศให้บริเวณนั้นเนี่ยปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยทุกคนแล้วเราก็ให้ผู้ป่วยกลุ่มนั้นเนี่ย อยู่เฉพาะหอผู้ป่วยที่จัดไว้เท่านั้นค่ะการเดินทางแล้วจากข้างล่างไปข้างบนก็จะเป็นลิฟต์เฉพาะอยู่ลิฟต์เดียวไม่ปะปนกับผู้ป่วยอื่นค่ะเรามีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเพื่อฆ่าเชื้อให้ทุกพื้นผิวปลอดเชื้อนะคะในลิฟต์ที่เป็นจุดอับเราก็มีการพ่นฆ่าเชื้อทุกครึ่งชั่วโมงนะคะมีทิชชู่ให้เผื่อมีคนไข้มีการอาการไอจามในลิฟต์ก็สามารถหยิบมาใช้ได้แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทุกที่ทุกหน่วยบริการแทบจะเป็น one stop service ทั้งหมด คือมีการจ่ายชำระเงินในหน่วยนั้นๆเอง โดยที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องไปรวมอยู่จุดเดียวกัน ซึ่งค่อนข้างจะแออัด ผู้ป่วยกลุ่มที่เสี่ยงคือผู้ป่วยที่อายุมาก มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวาน โรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ค่อยอยากให้มาโรงพยาบาลณช่วงนี้ ตอนนี้เรามีบริการวิดีโอคอลให้คุยปรึกษากับแพทย์ได้ค่ะ แล้วก็สามารถรับยาที่บ้านได้ เราจะส่งยาไปถึงที่บ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแพทย์เนี่ยคุยแล้วรู้สึกว่าคนไข้เนี่ยต้องมาโรงพยาบาล เราก็จะขอให้ผู้ป่วยหรือคนไข้เนี่ยเดินทางมาโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์แต่ละท่านค่ะ
ในช่วงอย่างนี้ก็ยังถือว่าโชคดี เพราะว่ามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการที่จะให้ผู้ป่วยกับคุณหมอเนี่ยนะครับสามารถที่จะสื่อสารกันได้ โดยที่ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ใช้โทรศัพท์มือถือให้ลูกหลานช่วยต่อให้ทำวิดีโอคอลกันนัดหมายติดต่อกับโรงพยาบาลสุขุมวิทเพื่อที่จะประสานในเรื่องนี้กับคุณหมอประจำที่ตรวจอยู่ก็ได้ เราก็จะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน พร้อมกันนี้นะครับ ทีมงานอุ่นใจใกล้หมอก็ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับอัศวินชุดขาวและนักรบเสื้อกาวที่ท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจในการบำบัดรักษาดูแลผู้ที่ติดเชื้อ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ